สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาการคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องการสลับที่จำนวนนับสองจำนวนนะคะ มาดูตัวชี้วัดนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ การสลับที่การบวกจำนวนนับสองจำนวนนะคะ จะมีรูป ไอศกรีมนะคะรูปไอศกรีมนะคะ มีทั้งหมดนะคะ มีเก้า บวกหกนะคะ จะได้เท่ากับสิบห้าหรือสลับที่นะคะ ก็จะหกบวกเก้าก็ เท่ากับสิบห้านะคะ เมื่อจำนวนทั้งสองจำนวนนำมาบวกกันสลับที่กันนะคะ ผลบวกก็จะได้เท่ากันนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียน ดู ต่อไปนะคะ การบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ มาดูนะคะ เป็นรูปส้มนะคะ มีส้มสิบห้านะคะ กับห้านะคะ วิธีหาคำตอบวิธีที่หนึ่งนะคะ นับต่อจาก จำนวนสองหลักนะคะ นับต่อจากสิบเอ็ดไปอีกห้าจำนวนนะคะ ก็จะเป็นนะคะสิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะ ต่อไปวิธีที่สองนะคะ เขียนจำนวนสองหลักในรูปการกระจายนะคะ แล้วหาคำตอบนะคะ เราก็เอาสิบเอ็ดบวกห้ามาเขียนในรูปกระจายนะคะ ก็จะเป็นสิบบวกนะกระจายมาก็หนึ่งบวกอีกห้านะคะ หรือเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาสิบ นะคะ บวกกับตัวข้างบนคือหนึ่งกับห้าก็จะได้หกนะคะ ก็จะเป็นคำตอบก็จะเป็นเท่ากับสิบหกนะคะ มาสรุปนะคะ การสลับที่ของการบวกเมื่อสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกจะได้ผลบวกเท่ากันเสมอนะคะ